เรื่องของคดีคุณแตงโมที่มีการไปยื่นที่กรมสอบสวนคดีพิเศษและรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยคุณทวีสอดส่องลงมารับเรื่องด้วยตัวเองที่มีคุณณวัฒน์พามิสแกรนด์ 77 จังหวัดไปทวงถามความยุติธรรมให้คุณแตงโม ประเด็นที่น่าสนใจก็คือมีการเปิดข้อมูลว่าลักษณะของร่างคุณแตงโมเนี่ยน่าจะถูกมัดมือก่อนโยนลงน้ำนี่ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจแต่ มันเป็นหลักฐานเก่าในคดีไม่ใช่หลักฐานใหม่มันยังไม่เพียงพอที่จะรื้อคดีนะสิครับทางอธิบดี DSI หรือแม้แต่รัฐมนตรียุติธรรมเองก็ออกมาพูดเหมือนกันว่ารื้อได้ถ้ามีหลักฐานใหม่ถ้ามีหลักฐานใหม่ที่ทนายตุ๋ยนะ ไปยื่นละเมิดอำนาจศาลเกี่ยวกับกรณีของคนที่จำลองเหตุการณ์และผู้เชี่ยวชาญที่ออกมาพูดรวมทั้งอินฟลูที่ชี้นำสังคมทั้งหลายแหละรวมถึงจะไปฟ้องช่องทีวีฟ้องผู้ประกาศข่าวด้วยไอ้คำว่าฟ้องที่ว่าคือการไปร้องศาลว่าละเมิดอำนาจศาลหรือไม่คำว่าละเมิดอำนาจศาลหมายถึงว่า ไปประพฤติตัวไม่เหมาะสมในศาลอย่างไรแต่อันนี้มันอยู่นอกศาลน่ะ มันจะเรียกว่าละเมิดอำนาจศาลในมุมนี้ได้ไหมอ่ะมันก็ไม่น่าได้เนาะละเมิดอำนาจศาลตามกฎหมายคือมันต้องอยู่ในศาลน่ะอยู่ในกระบวนการ ของท่านน่ะอยู่ในรั้วศาลน่ะว่าง่ายๆอันนี้มันอยู่ภายนอกและเขาก็ไม่ได้ไปชี้นำหรือไปบอกว่าศาลตัดสินคดีไม่ยุติธรรมหรือศาลพิจารณาคดีไม่ยุติธรรมแต่อย่างใดที่ผมฟังมาเนี่ยผมยังไม่เจอคำนี้นะครับถ้าเจอคำนี้อาจจะเอาไปยื่นศาลได้แต่ปรากฏมันไม่มีคำนี้ไงว่า ยื่นได้แหละ แต่น่าจะไม่มีผลทางคดี พอทนายตุ๋ยไปยื่นศาลว่าละเมิดอำนาจศาลคุณณวัฒน์ก็มาโพสต์สวนเลยว่าไม่กลัวเพราะอะไรรู้ไหมเขาก็ดูข้อกฎหมายมาแล้วว่าเขายื่นได้หมายถึงว่าไปยื่นร้องเรียนขอความเป็นธรรมให้คุณแตงโมเขามีสิทธิ์ยื่นได้ส่วนยื่นไปแล้วส่วนราชการพิจารณาอย่างไรก็เป็นดุลพินิจของส่วนราชการก็เป็นดุลพินิจของ DSI มันย้อนกลับมาว่าคดีนี้เป็นคดีอุบัติเหตุหรือคดีจัดฉากแค่นั้นเองการที่คุณแซนพูดไม่เหมือนเดิมจะกี่รอบก็ตามมันก็ยังไม่ได้แสดงหรือชี้ชัดว่าคุณแซนเนี่ยทำให้คดีนี้เป็นการจัดฉากถึงจะเจอพิรุธแต่มันยังไม่พอมันเจอแต่พิรุธแต่มันยังไม่เป็นหลักฐานที่ชี้ชัดได้ว่าเป็นเรื่องของการวางแผน ให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นหรือว่าง่ายๆคือไม่ได้มีลักษณะของการเจตนาฆ่ามาตั้งแต่ต้นไอ้นิทานเรื่องทูตสื่อวิญญาณนิทานที่ว่ามีร่างทรงไปสื่ออะไรมันก็ส่วนหนึ่งเป็นเรื่องความเชื่อเราต้องกลับมาที่หลักความเป็นจริงเรื่องของพยานหลักฐานว่ามันมีไหมถ้ามันไม่มีดำเนินคดีได้แค่ไหนก็ต้องแค่นั้นแต่มีหลายคนเชื่อว่าการเก็บหลักฐานของคดีคุณแตงโมเนี่ยทำไปไม่รอบคอบไม่เรียบร้อยคือมันต้องย้อนกลับไปตั้งแต่คืนแรกที่คุณแตงโมหล่นน้ำจากคำกล่าวอ้างเนี่ยตำรวจในพื้นที่นนทบุรีเนี่ยเก็บหลักฐานครบถ้วนแล้วหรือไม่ หากเก็บไม่ครบ แน่นอนว่ามันต้องเสียหายต่อวัตถุพยาน หรือเสียหายต่อพยานหลักฐานบางอย่างที่อาจจะสื่อไปได้ว่าเป็นคดี จัดฉาก แต่มันไม่เจอไงครับ ก็รออยู่ว่าถ้ามันเจอมันก็รื้อได้ ยังไงก็ตามเป็นกำลังใจให้คุณณวัฒน์นะครับ ให้รื้อคดีคุณแตงโมได้ของผมนะที่ผมพาร่างสื่อวิญญาณพวกคนเห็นผีไปที่เกิดเหตุ เขาก็สื่อให้เขาพูดถึงผู้ชายเขาไม่ได้พูดถึงผู้หญิงเลย ผู้ชาย3คน ไปตีความกันเอาเองนะอาจจะเป็นหวยก็ได้นะครับ